ทำคลิปถ่ายภาพในสวนยังไงให้เป๊ะปัง หลายๆคนนะคะมี inbox มาถามควีนโอนะคะว่าเวลาที่ควีนโออยู่ในสวนเนี่ยใช้กล้องอะไรถ่ายแล้วใช้เทคนิคอะไรที่ทำแล้วดูรู้สึกว่าคลิปดูสวยมันไม่เหมือนการถ่ายแบบว่าดูบ้านๆเป็นชาวสวนธรรมดาค่ะเอาจริงๆแล้วนะควีนโอก็ใช้มือถือเนี่ยแหละค่ะถ่ายเพราะว่าเวลาถ้าเราใช้กล้องใหญ่เนี่ยมันจะทำให้ปรับแสงยากอะเพราะบรรยากาศรอบตัวเรายิ่งโดยเฉพาะชาวสวนนะคะทุกอย่างมันก็จะสีเขียวหมดเลยแต่ถ้าเรามีโทรศัพท์ดีๆสักเครื่องนึงอะค่ะมันก็จะสามารถปรับความสว่างให้หน้าเราดูใสได้มากขึ้นแต่เทคนิคสำคัญเลยนะคะมีสามข้อค่ะที่ควีนโอใช้บ่อยๆเลยนะคะนั่นก็คือการใช้สีเสื้อค่ะนี่ค่ะสีเสื้อที่ควีนโอใส่เนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นสีเสื้อที่สดใสแดงเหลืองฟ้าเขียวที่แบบ สีมันตัดจากสีเขียวหรือ background บรรยากาศข้างหลังอ่ะคุณลองสังเกตดูนะคะคือถ้าเกิดว่าถ่ายพื้นข้างหลังเป็นสีเขียวๆแล้วเนี่ยพอเสื้อสีแดงอ่ะมันก็จะไปตัดเสื้อเหลืองอย่างเงี้ยคือเป็นโทนแม่สีอ่ะรับรองรอดแล้วก็เด่นแน่นอนค่ะข้อสองคือการดูแลแล้วก็แต่งหน้านิดหน่อยค่ะจะบอกว่าเป็นชาวสวนแล้วก็แบบไม่มีเวลาฉันเป็นชาวสวนจริงๆฉันก็แบบจะมานั่งแต่งหน้ามันก็ไม่ใช่ชาวสวนจริงๆหรือเปล่ามันก็จริงค่ะแต่ควีนโอคิดว่าถ้าเวลาเราออกกล้องอะค่ะยังไงแล้วคนดูก็ยังอยากจะดูอะไรที่สบายตาสบายใจดูสิ่งสวยๆงามๆอย่างน้อยๆขอให้มีคิ้วที่ชัดเจนปากแดงๆไว้ก่อนค่ะปากแดงมีแรงทำงานอันนี้เรื่องจริงนะคะก็คือมันจะทำให้หน้าเราดูสดใสแล้วคนดูเขาจะรู้สึกว่าอยากดูเราต่อค่ะข้อสามคือการหามุมถ่ายที่โอเค หมายความว่า พื้นข้างหลังเนี่ยมันจะไม่ใช่สีเขียวอย่างเดียวถ้าเกิดว่าคุณมีผลไม้สวยๆเช่นเงาะแดงๆแล้วคุณใส่เสื้อสีสวยๆไปเนี่ยมันก็จะทำให้เงาะเด่นขึ้นหรือมีทุเรียนมีดอกไม้ที่แบบว่าสีสันมันสดใสสวยงามเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะไปยืนข้างหลังได้ที่สำคัญนะคะเวลาที่คุณถ่ายรูปคู่กับผลไม้อะควีนโออยากจะให้คุณเลือกมุมสวยๆของผลไม้ด้วยอะค่ะอย่างทุเรียนนะคะมันจำเป็นจะต้องมีพูครบหรือว่าถ้าพูไม่ครบก็ตามให้คุณหันด้านที่ทุเรียนพูสวยๆเด่นๆอย่าหันด้านที่มันเป็นพูลีบๆพูหลอกอันนั้นไม่ได้เลยนะเขาจะรู้สึกว่าทุเรียนของคุณไม่มีคุณภาพถ้าเป็นเงาะถ้าเป็นมังคุดก็ควรจะเปิดมาแล้วดูขาวสวยอวบมันจะดูน่ากินมากๆเลยแล้วนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่ควีนโอทดลองมาใช้กับตัวเองดูนะคะมันใช้ได้ผลแล้วก็รูปภาพคลิปต่างๆมันสวยมากๆเลยถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีสวนก็ไม่เป็นไรค่ะคุณสามารถนำเทคนิคพวกนี้ค่ะไปปรับใช้กับทุกๆการถ่ายภาพถ่ายคลิปได้เลยเพราะว่าเสื้อสี สวยๆ ชัดๆ มันจะทำให้ถ่ายรูปขึ้นค่ะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ